สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวแซ่สีที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาแชร์นะครับหรือจะมาสอนนะครับในเรื่องของการตีบวก7อ32หรือบวก9อ48ถ้ามันติดก็จะไปบวก9อ48นะให้ดูแล้วกันนะครับว่า moment ของมันตีเป็นยังไงบ้างนะผมแต่ถ้ามันลดนะครับก็คือเจ๊งนะครับก็คือหมดนะครับเพราะว่าผมเตรียมของมาไม่เยอะมากเนื่องจากว่าตอนนี้ใบบวกอมันค่อนข้างถูกนะครับใบบวกอถูกมากๆนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าน่าตีนะครับมันน่าตีมากจริงนะผมก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอฝากคนละ1ไลค์ด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้WAN KUNG ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาตีแหวนกันนะครับแหวนกันนะครับผม ทีนี้สินค้าที่เราจะต้องมีการเตรียมมาก็คือในเรื่องของ High Up นะครับ High Up Attack นะครับอันนี้เราจะใช้ในการตีบวก1เท่านั้นนะครับพอตีบวก1เสร็จปั๊บเราจะใช้ใบ unique นะครับในการตีบวก2ถึงบวก5นะครับแล้วก็บวก5ไปบวก7เราจะใช้ใบ rare บวก5บวก7เราจะใช้ใบ rare นะแล้วก็บวก7ไปบวก9เนี่ยเราจะใช้ legend ในการยัดเข้าไปเพราะว่า ถ้าเราใช้ตัวของบวก7เนี่ยไปบวก9เนี่ยแล้วเราใช้ใบ rare ในการยัดเนี่ยบอกก่อนนะมีโอกาสแตกนะครับผมผมเตรียมของมานิดนึงนะครับผมก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมดูครับ อันนี้ใบบวกแรกเนี่ยเราจะต้องใช้เป็นตัวของ High Up นะครับในการบวกนะครับผม High Up นะอันนี้ผมบวก1แล้วเรียบร้อยนะครับมันจะได้บวก1อ2มานะครับผมทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องบวก4เนี่ยไปบวก5เราจะต้องใช้ตัวของ unique ในการบวกนะครับผมไปดูกัน มันจะได้ all attack เพิ่มมา4หน่วยนะผมประมาณนี้ป้าบก็ให้บวกจะกลายจากบวก1เป็นบวก2ครับจะเป็น อบวก6นะผมประมาณนี้แล้วก็ใช้บวก2ไปบวก3เนี่ย unique เหมือนเดิมนะครับผมประมาณนี้ โอกาสติดก็ถือว่าเยอะนะ90% นะครับเห็นไหมก็จะกลายเป็นบวก3อ10แล้วนะผมประมาณนี้อันนี้ก็จะกลายเป็น อันนี้ก็จะเป็นบวก4ครับผมบวก3ไปบวก4นะผมโอกาสติดก็น้อยลงมาตามนะผมประมาณนี้ปั๊บอันนี้คือบวก4นะผมบวก4นะแล้วก็ปั๊บบวก5นะครับบวก5บวก4ไปบวก5ก็ใช้ในเรื่องของใบ unique เช่นกันนะครับผมบวก5ครับ ป้าบโอ้ไม่ติดเจ็บเหมือนกันนะใบละประมาณ 5-6 แสนนะผมก็ถือว่าใช้ได้นะผมใช้ได้ มาครับไปเพื่อนแพงนะแพงนะใบดึงแพงเหมือนกันนะผม ป้าบไม่ติดโอ้โหน้ำตาจะไหลเหลือ3ใบไม่ติดเนี่ยผมว่ามีเผลอแตกด้วยนะเรื่องของเรื่องมีเผลอลดระดับเนี่ยผมเกลียดมากเลยนะจริงผมบอกก่อนเลยมานะครับผมอันนี้ในกรณีที่ติดบวก5เธอจะทำคลิปไปดีเค ติดไหมติดไหม โอ้ไม่ก็ คือบวก5ไม่ขึ้นนะคุณคิดสภาพดูใครที่จะบวกของนะคิดดีๆคิดอีกรอบหนึ่งนะผมไป รอพนมมือรอพนมมือรอพนมมือ คือผมว่าซื้อเอาคุ้มกว่านะเพราะว่าบวกเองคือแบบยับหมามากโอเค ไปเพื่อน5ไปเพื่อนใจมันต้องนิ่งสิวะนั่นไง แล้วใบสุดท้ายไม่ติดนี่คือแบบชิบหายเลยนะทุกคนถ้าใบไม่ติดนี่คือเจ๊งเลยนะผมไปเพราะว่า unique ผมหมดแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้โหเซ็งเป็ดเลยว่ะมาเพื่อนมา DK ปาล์มไปบวก5เถอะบวก5เถอะจะทำคลิปให้คนดูบวก5เถอะป้าบโห เช็ดคกเจ็บจัดนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาตังค์แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนนะ แล้วผมหาเงินมาแล้วไงแล้วผมต้องหาเงินมาแล้วไงคือวันนี้คือยังไงก็ต้องเอาบวก7อ32ให้ได้อะวะ <laughs> มันต้องโดนนะจริงผมต้องเอาบวก7อ32ให้ได้ว่ะเดี๋ยวย้ายไป C5 C โตก่อน นะครับปกติผมประจำ C5 นะผมถ้าผมเล่น ID หลักนะผม มา unique พ่อหนุ่ม มันจะไม่ติดขนาดนั้นเลยเหรอวะเฮ้ยมันหมดเยอะมากเลยนะ unique เพื่อนฮัลโหล เอาสักประมาณ5ใบ หมดเยอะมากนะผมจริงคือมัน ติดยากติดเย็นขนาดนั้นเลยเหรอวะเฮ้ยมาถามหน่อยคืออันนี้บวกทำคลิปเฉยๆบวกทำคลิปเสร็จผมก็น่าจะพอแล้วนะครับผมจริงไม่ไหวว่ะราคามันหนักหนักจริง <laughs> หนักจริงนะผมไม่น่าห้าวเป้งทำคลิปเลยฮัลโหลเหลือเชื่อมา คือ DK กูมี5ใบมึงเต็มที่เลยเพื่อนมา ผมพร้อมรับชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แล้วมาเพื่อนมาแล้วก็พนมมือไปแปะแปะสาธุ99แล้วมันยังไม่ติดอีก DK เชี่ยวร้อนจัดละร้อนจัดละตอนนี้ร้อนจัดละโอ้เกินเกม เช็ดเคบวก4ไป5นี่คือแบบไม่ติดจริงจัง มันก็แค่นั้นแหละเว้ยเฮ้ยมาครับ บวก7อ32บวก7อ32ชื่อต้องขึ้นชื่อต้องขึ้นบวก7อ32คือบวกทีไรนี่เจ๊งตลอดนะผมไอแว่นแม่งเอาเจ๊งว่ะเฮ้ยไอแว่นแม่งเอาสุดว่ะเฮ้ยมาพนมมือเปี้ยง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 เพื่อนมาชื่อขึ้น ไม่ขึ้นว่ะชื่อไม่ขึ้นว่ะเฮ้ย ชื่อไม่ขึ้นดันลบ2ระดับ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ มาเพื่อนโอ้โหโคตรเจ็บเลยนะทุกคนเจ็บมากโดนไปหลายเอ็มแล้วนะครับผมทุกคน โอ้เธอหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลยโอ้เธอ บ้าเอ๋ยบ้าเอ๋ย คือตอนนี้จริงๆต้องบอกก่อนว่าใบบวกมันถูกมากนะผมว่าก็ถ้าตีมาก็คุ้มนะครับในมุมมองของวันก็มันถูกแล้วมันลดระดับลงแบบ <laughs> โอ้โห เชี่ยโคตรเวอร์เวอร์จัด ผมว่าไปซื้อบวก7อแบบปกติดีกว่าครับมันถูกกว่าเยอะเลยนะอันนี้ผมห้าวเป้งทำคลิปเฉยๆนะ ไม่น่าเลยไม่น่าห้าวเลยนะผมเฮ้ยแต่มันกินใบเยอะมากเลยนะทุกคนดูดิมันกินใบเยอะมากเลยนะผมจริงป่ะ ไปครับผมบวก7อ32บวก7อ32สาธุ99ไปเพื่อน ชื่อไม่ขึ้นว่ะเฮ้ย ชื่อไม่ขึ้นว่ะเฮ้ยแล้วลดระดับอีกโอ้โหเจ็ดโคโคตรเจ็บอ่ะพี่มันลดระดับแบบหนักเกินไปพี่จริงฮัลโหลเรียบร้อย WAN KUNG โดน DK เอาว่ะเฮ้ย WAN KUNG โดน DK เอาจัดเลยว่ะเฮ้ย อ่ะฮะ ยังไงครับผมพี่ปาล์มมี่แล้วพี่ปาล์มมี่เอาผมจัดเลยว่ะเฮ้ยมาว่ะ พี่ปาล์มมี่เอาผมจัดเลยว่ะ คือแบบโอ้ my god โอ้ my god เลย ผมเข้าใจ feeling ของการตีบวกแล้วผมจะไม่ทำแบบนี้อีกเลยจริงผมพอแล้วแม่งโดนเจ็บนะครับทุกคนบอกก่อนว่าหลายตังค์แล้วนะครับผมประมาณราวๆเนี่ย เป็นพันได้นะผมจริงโหแม่งเจ็บจริง ซื้อบวก7ครบดีกว่าครับจริงซื้อบวก7ครบดีกว่าครับผมดูดิ ไม่ติดนะครับ ไม่ติดเลยจริงเวอร์เกินเฮ้ยว่าเอ้ย rate จริงจังวะเนี่ย M หมดครับทุกคน M หมดแล้วอันนี้คือพอแล้วจริงพอแล้วทันที M หมดแล้วบ้าเอ้ย โอ้เจ๊เจ็บจี๊ด แล้วแบบยังไง แล้วโอ้โห เชี่ยโคตรเวอร์ เวอร์ไปวะหนุ่มโหเวอร์จัดอะ เวอร์จัดเลยอะเวอร์เกินเวอร์เกินพี่ชายเวอร์เกินพี่ชายโอ้โหคือแบบใครจะตีบวกคือเต็มที่ผมละคนหนึ่งที่แบบ say no goodbye เลยคือพอ <laughs> ขนาดใบบวกอถูกนะผมยังโดนไปโดนไปเยอะนะ น่าจะแตะหลัก 10M ได้ครับผมตอนนี้คือที่โดนนะครับผมแนะนำนะ ใครที่ไม่อยากบวกเองรู้สึกว่าดวงแบบแย่กว่าผมนะซื้อนะครับซื้อบวก7อครบไปเลยนะผมคุ้มกว่าเยอะนะครับผมเพราะว่าคุณโดนไปก็เจ็บใช้เรื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมประมาณนั้นในมุมมองของผมผมมองว่า ซื้อดีกว่านะครับผมซื้อดีกว่านะครับผมอ่ะกรณีที่เราตีบวก5นะครับผมตีบวก5ไปแล้วเรียบร้อยนะผมอ่ะสมมติเราตีบวก5ไปเนาะเราก็ทำการยัดนะครับเน้นนะครับเราก็ทำการยัดของตรงเนี้ยนะครับผมอ่ะ เป็นตัวของใบแลขึ้นไปเป็นบวก7อ32พอบวก7เป็นอ32เสร็จปั๊บก็ยัด regen ขึ้นไปเป็นบวก9อ48บวก9อ50ประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมซึ่งเอาตรงๆนะ คลิปแบบนี้ไม่เจอผมอีกแล้วพอกันทีมึงกับกูตัดขาดกันแล้ว DK ปาล์มอีแว่นอีหอยหลอดมึงมานี่แว่นมึงเกินไปแล้วแว่นฮัลโหลของขึ้นมาจัดบ้าเอ้ยบ้าเอ้ยเกมฮัลโหลบ้าเอ้ย